เหมาะที่จะปลูกกิน แล้วก็เหมาะที่จะปลูกขายคือกันเด้อผักชีนี่เพราะว่าน้ำบ่ต้องหดโรคบ่มีแมงบ่กวนสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องการเพาะผักชีบ่งอกเพาะจังซี่งอกแน่นอน <laughs> งามพร้อมง่ายพร้อม
การดูแลก็ง่ายแฮงบ่ได้ยุ่งยากเลย เติมปุ๋ยแค่รอบเดียวตอนที่ปลูกเลยครับเทื่อเดียวเลยบ่ได้ใส่รอบสองเลย
ปลูกแบบนี้คือเอาหากไปใส่ต้มได้ <laughs> ใส่แกงได้
แม่เอา ตั้มน้ำแม่ตั้มน้ำจิ้มได้
แสดงว่า15มื้อก็เริ่มกินได้แล้วเด้อครับเด้อครับเด้ออาญะอีกคือเก่านะครับเด้อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
ครับผม เอาขุยมะพร้าวมาแช่น้ำ
ใส่เครื่องๆนะครับ
ใส่เครื่องๆลงไหล
ครับ คันกระถาง4นิ้วนะครับ ก็ สิได้8หู้นะครับสำหรับกองกุ้งคันกระถาง3นิ้วก็สิได้15หู้นะครับภาชนะนะครับบ่จำเป็นต้องเป็นกระถางก็ได้เด้อครับเด้ออิหยังก็ได้ที่พี่น้องมีนะครับ
แก้วน้ำ
บ่ว่าจะเป็นแก้วน้ำตะกร้าคือกันกับผักบุ้งเลยนะครับเนาะ ฟึบ เป็นหยังปุ๋ยเผาแช่น้ำเพราะว่ามันมีสารเทนนินนะครับแต่จริงๆที่เราเคยทดลองเฮ็ด ก็บ่จำเป็นต้องแช่ก็ได้นะครับเพราะว่า
เพราะช่วงที่เขา
จั่งใดเราก็ต้องรดน้ำอยู่แล้วนะครับ
แม่นช่วงที่เขาเพาะ ช่วงแรกเขาจะรดน้ำให้เขาไหลออกอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็แล้วแหละหลังจากนั้นก็คือ
ครับ
โรยเมล็ดเลย
เม็ดผักชีก็เม็ดผักชีหอมบ้านเฮาล่ะครับ โรยไปเลยบ่ต้องทุบบ่ต้องแช่โรยเลย
บ่ พอดีพอดีพอเดี๋ยวเขาจะแน่น
ครับ ก็โรยประมาณนี้นะครับ ปลูกวิธีนี้จะง่ายกว่า ปลูกในถ้วยปลูกนะครับบ่ต้องมานั่งใส่ถ้วยปลูกทีละอันสองอันนะครับ
เนี่ยมันก็จะง่ายกว่า หลายเลยแบบนี้เขาก็จะกบด้วยขุยมะพร้าวอีกที่นึงน้อยๆบางๆ
ประมาณนี้
กบไปบางๆ อาจจะมีเมล็ดออกมาหน่อยๆนึงก็พอให้มันเขาชุ่มๆนะ อย่าโปะหนานะครับมันจะบงงอกขึ้นมาเลย
มา เรียบร้อย
หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะรดน้ำอีกที่นึงครับ
พี่น้องมีบัวก็ใส่บัวเอาเลยครับหดเอาแต่ว่าเฮาปลูกหลายนะครับเฮาก็เลยต้องใส่ตัวนี้ เอาให้เปียกโชกเลยเนาะ
ให้เปียกโชกแล้วครับในช่วงแรกนี้เขาต้องรดน้ำให้เขาชุ่มๆมันก็จะคล้ายๆกับเหมือนกับเขา เอาเมล็ดเขาไปแช่น้ำ นะไปแช่น้ำไว้ว่า หนึ่งคืนอย่างนะแต่อันนี้เราแบบ ใส่ในขุยมะพร้าวเลยแล้วแช่เขางอกในตรงนี้เลย จบเลยง่ายง่ายกว่ากันเยอะ
จบเลยทีเดียวบ่ต้องแช่น้ำ
แล้วคือแมนหลังจากนี้เขาก็จะเก็บไว้ในที่มืดเพราะอันนี้เขาอยู่ในที่แจ้งเขาก็หากองโฟมแบบนี้
ครับ
อีกกองหนึ่ง
มาครอบไว้
มาครอบไว้
พอแต่ครอบไว้หลังจากนั้น
เราจะรดน้ำในหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งอย่ารดบ่อยนะครับห้ามรดบ่อยเพราะว่ารดบ่อยเมล็ดเขาจะเน่า
เสาก็ได้แรงก็ได้เนาะ
เสาก็ได้แรงจะได้ให้เราเว้นหลังจาก1วันถึง2วันแล้วก็เว้นไปสัก1วันก็ได้
บ่ต้องหดซุมื้อเด้อครับ
แม่นถ้ารดบ่อยเขาก็จะเน่าไง
หดมือเว้น หดมือเว้นมือนะครับหดอยู่จักมือ
6วันเนาะ6วัน7วัน8วันเขาก็จะงอกแล้ว
ก็ใช้เวลา 6-7 วันเขาจะเริ่มงอก
อันนี้ครบ7วันครับครบ 7 วันวันนี้เลย
อันนี้ 7 มือนะครับ
คือครบ7วันวันนี้เลยครับนี่
มือที่7พอดีนะครับเดี๋ยวเขาสิงอกประมาณนี้นะครับ
งานครับ งาน
นั่นน่ะเห็นป่ะครับเนี่ยเริ่มงอกมาแล้ว
งอกเนี่ยกำลังเนี่ยมันดันขุยมะพร้าวออกมาครับโอ้ครับ
อาญะอาญะ
โอ้ใหญ่เลย ลง
คันเขาเริ่มเขียวๆสิคือลงได้เลย โอเค พอเขางอกแล้วนะครับ 7 มื้อนะครับ เฮาก็เตรียมกล่องโฟมครับ ผู้ใดมีถุงสีหยังก็ใส่สีนั่นแหละครับ ไปเลยนะครับเนาะ ขอบง่ายๆเด้อครับเด้อ ครับ เป็นถุงจากเฮานี่ <laughs> ขายของอีกแล้ว
ขายของอีกแล้ว เนี่ย เติมน้ำ เติมปุ๋ย AB อันนี้ปุ๋ย A นะครับ
ครับ
หนึ่งถ้วยตวง
หนึ่งถ้วยตวงที่เราให้ไปนะ โอเค
โอเค ขอบนี้
ขอบนี้นะครับเด้อ
ครับ
แล้วก็เทจวกนะครับ ต่อไป
ต่อไปก็ปุ๋ย B นะครับ
ใส่ A ส่ำใดก็ใส่ B ส่ำนั้นคือเก่า แม่น นะครับ เทจวกนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำเลยนะครับเด้อ ให้ปุ๋ยเพิ่นเข้ากันนะครับ ผู้ใดมีน้ำแห้งๆนะครับ ต่อสายยางมาแบบนี้ก็บ่ต้องคนนะครับเด้อ เฮ็ดจั่งซี้ได้เลยนะครับ แต่คันผู้ใดบ่มีนะครับ น้ำแห้งๆจั่งซี้ก็ใส่น้ำก่อนแล้วจั่งค่อยคนเอานะครับ คันเป็นน้ำประปาก็พักไว้ 2 ถึง 3 มื้อคือเก่าเด้อครับเด้อ เพื่อให้คลอรีนเพิ่นระเหย แต่คันน้ำประปาบ้านใดหมู่บ้านใด หรือหม่องใดบ่มีคลอรีนเนาะ
ก็สามารถใส่ได้
ใส่ได้เลย ก็ใส่เต็มเลยนะครับเด้อ หลังจากนั้นก็เอาตัวที่มันงอกแล้วนะครับ ก็มาลงกล่องได้เลย ก็แค่นี้
แค่นี้
บ่ต้องรดน้ำ
บ่ต้องรดน้ำ
บ่ต้องขุดดิน บ่ต้องถอนหญ้าอีกคือเก่านะครับเนาะ
บ่มีหญ้ามากวนใจเลย
เอา หลังจากนั้นก็คือ ถ้ากินเลย
ถ้ากินเลย อันนี้ได้ 18 วัน
เนี่ยนะครับ
18 วันวันนี้
นี่เด้อครับ 18 มื้อ มื้อนี้เด้อครับ แม่น เด้อนี่
18 วัน
ก็สิได้ผักชี เอายกให้เบิ่งแหน่บ่าวกว้าง ก็สิได้ผักชีนะครับ ไว้ถ้ากินอยู่เฮือนจังซี่เลยนะครับ
รากขาวเลย
แสดงว่า 15 มื้อก็เริ่มกินได้แล้วเด้อครับ เด็ดกินได้แล้วนะครับ แม่น เบิ่งเด้อครับเด้อ อาญะอีกคือเก่านะครับเด้อ โอ้ ให้เบิ่ง อู้ สวยงามมากนะครับนะนี่ นี่นะครับ แค่ 18 มื้อนะครับเด้อ
รากขาวจั๊วะ
นะครับเด้อ สวยนะครับ นี่
นี่
เห็นบ่
นี่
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 นี่ เห็นบ่ครับ
โอ้
งามนะครับ
งามแฮง
งามพร้อม ง่ายพร้อมนะครับ แม่น บ่ต้องแช่น้ำอุ่นเนาะ
บ่ต้องมาแบบต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก อันนี้คือจบเลย
จบเลย
หลังจากที่เฮารอเขางอก เขาก็มาแค่มาลงกล่อง
แม่น
เนี่ย รอเก็บเลย เป็นแบบนี้เลย
บ่ต้องมาฉีกฟองน้ำยัดถ้วยปลูกอีกนะครับเนาะ
<laughs>
อันนี้เป็นจาก
ในฟองน้ำ
ในฟองน้ำนะครับ เห็นบ่ครับ แม่น ก็งามคือกัน
งามคือกัน
เพียงแต่ว่าตัวนี้ต้องเพาะให้มันงอกก่อน แล้วก็มาใส่ฟองน้ำเหมือนกับสลัดนะครับเนาะ เหมือนกับผักทั่วๆไป
พอให้มันงอกมาใส่ในฟองน้ำ
เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ ต้นใหญ่งามนะครับ ได้บ่นี่กำละ 5 บาท ได้ยินว่าช่วงนี้ผักชีแพง
ได้ 5 บาท 10 บาทได้เลย
ปลูกง่ายนะครับเนาะ อันนี้ 18 มื้อ อันนี้ก็ 18 มื้อส่ำกัน
แม่น 18 มื้อส่ำกัน พร้อมกันหมดครับ
เบิ่งนะครับ บ่ทันได้เติมน้ำ เอ้ย บ่ทันได้เติมปุ๋ย
บ่ เห็นไหม มันก็อยู่
น้ำก็บ่ทันได้เติมเนาะ
ก็ปุ๋ยแต่รอบแรก
อันนี้ก็น้ำตั้งแต่รอบแรก
แม่น มันก็จะออกแบบจางๆอยู่แหละ ก็ปล่อย มันก็อยู่ได้ บ่ได้มีปัญหาหยัง บ่ได้มีปัญหาหยัง
น้ำก็บ่ทันได้เติม ปุ๋ยก็บ่ทันได้เติม
แม่น
ขาดตกอีหยังพี่น้องก็คอมเมนต์มาถามได้เนาะ
แม่นครับ
โอเค ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ